นะครับ วันนี้ผมจะมา เตือนนะครับ เรื่องของหอยแมลงภู่ใครที่ชอบกินหอยแมลงภู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันคืออะไร
แปะเบิกเลยวะ เอ็งทำอย่างเงี้ยมาตั้งกี่รอบแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่ผมกินไปหลายตัวแล้ว ผมเพิ่งเห็น
เอ็งเห็นไหม เงินกองอยู่ตรงหน้าเนี่ย
มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ดึง ไส้ในมันออกมาก่อน ถ้ามันมีขนก็ให้ดึงตรงขนมันออกมานะครับ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันคืออะไร ผมจะเอาขี้มันออกก่อน ผมจะเอาขี้มันออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่เห็น เดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นเป็นเส้นออกมานะครับ เห็นเป็นเส้นออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ อยู่กับหอยแมลงภู่นะครับ นี่ผมกินไปหลายตัวแล้ว นี่ครับ ดึงออกมานะครับ อยู่ไว้เลย อยู่ไว้เลยครับ ใครที่รู้นะครับ ใครที่รู้นะครับ ว่าไอตัวนี้มันคืออะไร มีอยู่ทุกตัวนะครับ แต่ผมว่ามันคือพยาธิ เดี๋ยวดูนะครับ พยาธิหอยแมลงภู่หรือเปล่าครับ ดูนะครับ นี่ครับ ผมเอาออกมาหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย อยากจะเตือนภัยเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่กินหอยแมลงภู่นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ หลายตัวนะครับ ที่ผมเอาออกมานะครับ ที่ผมไม่ได้กินนะครับ ก็อยาก เอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าไอหอยแมลงภู่เนี่ยที่คนชอบกินเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างใน ลองแกะดูนะครับ ผม ลองแกะดูว่ามันคืออะไรนะครับ ที่ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยมันคืออะไร คือไส้ในหรือส่วนอะไรของมันผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเส้นๆอยู่นะครับ แต่อันนี้คือมันสุกแล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากรู้ว่ามันยังดิ้นอยู่ก็ลองไปแกะดูตรง ตอนที่มันยังดิบๆอยู่นะครับ ผมก็จะเอามาฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ